คือไปสีเปล่าสีเปล่าสีกระเป๋า
บ่แม่นล้างถ้วยงานแต่งเด้อค่ะล้างถ้วยงานทำบุญ
ไปมาที่มา
แจกข้าวหาพ่อเคนอุปนันท์เด้อค่ะเด้อ ล้างบ่แล้วก็บ่ได้ส่งถ้วยว่อวัดหรือว่อหนู
สกอตใบพี่บอยจะได้ทำน้ำไม่ใหญ่ดู
ไม่มีจ้า
แบ่งกันไปยายท่องกินปันกัน กินปันกัน
นี่ล่ะคนหลังครัวก็ได้ล้างแต่ถ้วย นี่
ไก่บดสอนกันแล
คนสวยสองคน้
วสอนกันแล้วล่ะอีนี่
จางกับคน ล้างตุงเลงตุงเลงอยู่นี่
เจ้าสิคิดเอาว่ามันสิเป็นจังไดเขาจังไดเท่าไหร่
มึงเอาบ่หนิ อีหยัง
บักนาว
บ่เอาไปมาเฮ็ดหยังเนี่ย
เอาโลดจ้าข่อยบ่เอา
มีบ่พอได้เล่มกินอยู่
บักถ้วยโอ๊ยบักถ้วย <laughs> บักนาวเรือนข่อยหลายอยู่
ก็บ่หลายดอกแต่ว่าหั่น
พอได้กิน
มีอยู่ พอได้กินเราน้อยกินน้อยแต่สิบ่เบิดแล้วอยู่หั่น
หลายอยู่
ต้นหลังบ้านของเราบักนาวน้อยต้น
ต้นหนึ่งอุ้ยดกคือหยังนี่
อีลูกมันเก็บไปที่มันหายมันอยู่ กินผู้เดียวบ่น่าต้นนี้มันกินมันกูหั่นน่ะ บ่มีต้นของกูต้นน้อย
ฮะ
ล้างถ้วยล้างช้อนล้างบ่วง
มันอยู่หน้ามันหน่วยใหญ่
อันอยู่เฮียน
บักนาวไหลเบ็ดแล้วแหม่
อยู่เฮียนเกียรดากันหน่วยใหญ่
ป๊าด ซ้ำกันกับอัน
อันยังละ
บักเวอร์แหม่เออซ้ำกันกับบักอันนี้ก่อน
เจ้
หมายังผสมโอแหม่
มันแซ่บบ่บัดนี้มันแซ่บบ่
ก็พอกินอยู่
มันสมเปียกหรือสมธรรมดา
สมดีอยู่สมดีอยู่บ่ปีดบ่ปีด มันเป็นคล้ายๆบักนาวเลมอนนี่นะ
ใหญ่ๆบักสมบูรณ์น่ะ
เออมันที่นี่มันน่ะหน่วยใหญ่บัดนี้มันงามเนี่ย แต่อันเขาอีพินตัวลูกไผ่เจ้าตัวมันมาขอเราไปกินสม
แต่ว่าอันตำบักหุ่งกับบ่ใครมีคือบ่
บ่ หอมแต่ว่า
ล้างครกครก
กินย่ำใส่หยัง กินสมได้อยู่
พอเห็นมันโคตรลงขอยว่ามันปากัน
ปลากันดูโพดปลาซุมื้อ
เอออันท่านโดนกะ
สามมื้อปลาสี่มื้อปลาสามยายนั่น
ล้างซ้อนซ้อนซ้อนบ่มีซ้อนก็บ่มีแนวตักกิน
มาหับแน่
บอกอันมันมาหับบอกน้องมาหับบักแม่
คุณมาหับแต่ท่านบ่คัน
โอ้ยคุณว่ามันบ่เลี้ยงซุ่มเจียไอ้คิดกันมันบ่อยากเอาตั้งแต่หน่อยมัน
คัน แล้วก็ใช้โทรศัพท์มันมาที่นี่
บัด
ยังบ่เพื่อนเด็กๆยังเพื่อนกับโท
เอา ตอนแรกๆเขาบ่ฮู้ว่าเขาเป็นแบบแม่ยายค่อยคุยค่อยจนค่อยอึดนอน อันมันระบายนะเออเรียกปลอบใจเอออันนี้จังซี่เว้ากับมันน่ะเอาไปมาวัน ทางเจ้าก็ถามว่าเอาผู้บ่าวไปใส่เหมือนเป็นผู้เนาะหัวยุ่มๆอยู่ ผู้บ่าวเฮ็ดหยังผู้บ่าวบ่มานำบ่เขาว่าจังซี่ ตัดหญ้าอยู่เรือนว่าซั่น เอาบอกเอาเสียมข่อยหักข่อยหาดอกไม้เสียมมาเอาเสียมไม่ใหญ่แน่ได้วางสิเอาเสียมมาให้อันกินไปฆ่ากันบ่ได้ดอก
คันลงมาบ้านยานกับลูกเป็นเมีย
เอา
ยามกลางเว้น อุ้ยมันมาหาคนสิมาส่งคอนั่นคอนี่แต่งจากแต่งกินให้เขา
ผู้ใดเฮ็ดน้ำยา ผู้ใดเฮ็ดน้ำยาล้างจานเป็นดีนะ
กูเป็นบ่อยู่จักมือจอยกันจอย
เอาบักนาวเฮ็ดน้ำยาล้างจานเนาะ
เอาไปผู้หากินก็จอย
หรือบักกูด
เอ้ยบ่มีเวลาเฮ็ดอยู่หั่น
วางสิ ลูกเต้าน้องมันไปบ่ได้เด้บ่อันนี้ว่าแต่อยากจะมันแล่นหามากิน
บ่แม่นเฮ็ดจั่งใดหั้นดอก หรือบักกูด
คันเฮา
แต่บ่ฮู้บ่พอหานาทีเจ้าว่า
เสียงหยังก็อย่าว่าเด้อจ้าเด้อ
เออถ้าเขาบอกข้าวเดียวแล้วแล้ว
อันผัวไอ้พินเนี่ย
หม้อล้างไปจ้าหม้อ
มันก็คิดฮอดกันยามจั่งซี้ล่ะ
ถ้าเทมีดก็บอกได้เด้อหวาดเสียว
มันก็ดีแนวหนึง คันบ่ไปอยู่อีทิพย์จอย
เท แต่ซ้อนก็ดีจ้า
มันบ่ไปมันอ้วน ข่อยเลยไปเห็นมันมือหาหน่อไม้มันบอกมันเสียมาส่งเอาคือส่งจอยช่วงนี้
มื้อนี้รูซี่มาซอยเพิ่นล้างถ้วย
มันคน หาให้กินบ่ไปเขาได้บ้านเขาว่า
เพิ่นสิได้เอาถ้วยไปให้วัด
เขาเว้าตรงเลยข่อยก็บ่เว้าก็เป็นเครียดบ่เครียดข่อยคนตรงเนาะ
ล้างบ่แล้วก็บ่มีไปส่งเพิ่น
อันนี้หมอที่เงี้ยดอก ก็ต้องใส่หมอยดอก
เว้าบ่หมอยจั่งใดฝอยผัดถ้วย
เอามาลงดีอยู่แม่น้ำ
<laughs>
งึดหลายเขาหนูแห้ง
แต่ว่าข้อยก็บ่เครียดดอกข้อย
ล้างโลล้างกัน
คันได้เว้าแล้วก็ลืมคาวเนาะ
แม่น
คนสวยนี่เนาะ
ลูกข้อยฮักไผข้อยก็ฮักหมดล่ะ
แล้วคู่นั่นเดี๋ยวพี่เป็นยังไง
ผู้นั้นก็
ไปถามเนี่ยคู่นั่น
ผู้นั้นบ่ได้อยู่นำกันกับผู้นั้นที่แต่ว่าเมียมาหาซุมื้อ
เออ
ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ
แต่ว่าเมียมาหาอยู่มันบ่
ทำบุญนำกันเด้อค่ะ สาธุ สาธุค่ะ
เนี่ยอันขอเงินไป
เฮงๆทุกๆช่องนะคะขอบคุณค่ะ
แต่ว่ายังไปอยู่นำเขาบ่ได้
ไป